สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม IDOL Boyza นะครับ Boyza นะครับ คลิปวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่าประสบการณ์เรียนรอดอนะครับ ทั้ง สาม ปีนะครับ ปี หนึ่ง ปี สอง แล้วก็ปี สาม นะครับ โดยคลิปนี้ที่ทำขึ้นมานะ ก็จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้จะทำคลิปนี้หรอก แต่พอดีจำได้ว่าเคยทำไอ้อะไรนะ คลิปไปรับใบจบรอดอมาปีสามนะครับ ขึ้นมาให้ตรงนี้ฟึบก็เลยคิดว่าไปรับใบจบรอดอแล้วก็ทำคลิปเล่าประสบการณ์เรียนรอดอสามปี ให้ดูด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ เริ่มเรื่องตั้งแต่ตอนเรียนรอดอปีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนเรียนรอดอปีหนึ่งอะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนรอดอปีหนึ่งก็ต้องไปเขาเรียกอะไรนะ ทดสอบสมรรถภาพร่างกายก่อน ถ้าทดสอบไม่ผ่านก็คือเรียนรอดอไม่ได้นะครับ มาเริ่มเรื่องกันเลย ก็ทดสอบรอดอนะครับ ผมก็จำไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะว่า <laughs> จบรอดอปีสามมานานแล้ว แล้วก็ถ้าให้ย้อนไปตอนปีหนึ่งก็คงจำไม่ได้หมดทุกอย่างนะครับ ที่เริ่มทดสอบรอดอครับที่ผมจำได้ก็คือจะมีหนึ่งซิทอัพกี่ทีไม่รู้แหละจำไม่ได้เพราะว่านานแล้ว แล้วก็สองก็วิดพื้นนะครับสามก็วิ่งสามอย่างซิทอัพวิดพื้นแล้วก็วิ่งนะครับ ผมก็เกือบไม่ผ่านนะครับ ซึ่งในสามอย่างเนี่ยวิดพื้นซิทอัพแล้วก็วิ่งนะครับไอซิทอัพหรือวิดพื้นนี่แหละที่ผมจำได้ เมื่อตอนที่ผมเพิ่งไปทดสอบที่ศูนย์วิภาวดีรังสิตนะ ก็คือศูนย์ใหญ่ของรอดอ ซึ่งผมอะในวิดพื้นกับซิทอัพเนี่ยผมผ่านไปแค่อย่างเดียว ซึ่งวิ่งอย่างที่สามเป็นอันสุดท้ายที่ผมทดสอบก็คือเกือบไม่ผ่านนะครับ ก็คือแบบคาบเส้นเวลาไปนิดเดียว รู้สึกว่าเขาตั้งเวลาไว้ประมาณเท่าไหร่วะสามนาทีครึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจสามนาทีครึ่งหรือสี่นาทีนี่แหละ ซึ่งผมอะวิ่งเข้าเส้นอะตอนแบบว่าเขาเรียกไงอะประมาณวิสองวิสุดท้ายพอดีก็คือขาก้าวเข้าเส้นสุดท้ายไปตอนที่แบบเวลาขาดอีกวิสองวิอะหมดเวลาพอดี ก็คือผ่านมาได้แบบฉิวเฉียดนะครับ หลังจากที่ทดสอบรอดอผ่านแล้วนะครับ ก็เริ่มเรียนรอดอปีหนึ่งนะครับ เล่าตั้งแต่ตอนรอดอปีหนึ่งเลย ก็รอดอปีหนึ่งนะครับ ผมเรียนที่เกียรติกายนะครับฟึบแล้วก็นี่นะครับ มีภาพประกอบตอนม สี่ ที่เข้าเรียนรอดอปีหนึ่งนะครับฟึบแล้วก็มีวิดีโอให้ดูนิดหน่อยนะ ปีหนึ่งก็คือเรียนทั้งหมด ยี่สิบ อาทิตย์นะครับ ประมาณยี่สิบอาทิตย์นั่นแหละก็คือต้องไปให้ครบทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละหนึ่งวัน ซึ่งมันก็จะมีภาคเช้ากับภาคบ่ายส่วนตอนปีหนึ่งที่จำได้ก็เรียนภาคบ่ายมั้งของผมเรียนภาคบ่ายตั้งแต่บ่ายหนึ่งถึงประมาณเท่าไหร่อ่ะ สี่โมงหรือห้าโมงเย็นนั่นแหละก็โดยการฝึกในศูนย์นะก็แบบ เขาเรียกไง แบบว่าสบายบ้างไม่สบายบ้าง แต่โดยส่วนใหญ่ก็คือแบบจะอยู่แต่เขาเรียกไงอยู่แต่ในร่มอ่ะแล้วเขาก็จะสอนแบบเกี่ยวกับหลักสูตรทหารอะไรเงี้ย ว่าแบบว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีไปฝึกกลางแดดนะครับคือแบบไปคานตรงพื้นอย่างเงี้ยไอเนี้ยคือเบื่อมากเพราะคือแดดร้อนมากเรียนทั้งหมดยี่สิบอาทิตย์นะครับปีหนึ่งถ้าได้ไม่ครบตามจำนวนเวลาก็คือจะไม่จบรดปีหนึ่งนะครับก็ที่เบื่อมากๆเลยซึ่งนักเรียนรดหลายๆคนก็เบื่อเรื่องอะไรก็คือเรื่องทรงผมนะครับ ซึ่งเรียนรดตอนช่วงปีหนึ่งนั่นก็คือ กฎของทางกระทรวงยังไม่ได้ออกมานะว่าแบบให้นักเรียนไว้ผมยาวได้เหมือนตอนปัจจุบันนี้นะคือตอนที่จบรดจบมหกอะไรมาแล้วอ่ะให้ไว้ผมยาวได้ซึ่งน่าจะให้ไว้ตั้งแต่ตอนที่อยู่รดปีหนึ่งไม่งั้นแบบคงดีมากอ่ะก็คือตอนนั้นก็คือต้องโดนตัดผมก็คือ ขาวสามด้านแล้วก็ด้านบนเหลือหย่อมบางๆไว้หน่อยแต่ก็ดีนะไว้ผมหน้าได้นิดนึงถ้าแบบว่าตัดเองนะแต่ถ้าตัดที่รอดอก็อย่าหวังจะมีผมหน้าเพราะเขาถ่ายที่ป้าบป้าบป้าบ ร้านเรียบเหลือแบบไว้ปลูกหญ้าข้างบนหน่อยนึงอย่างเงี้ยรอดอปีหนึ่งก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปต่อที่ปีสองกันเลยนะครับรอดอปีสองก็เหมือนเดิมเหมือนปีหนึ่งเลย ก็ตอนแรกนะเหมือนว่าจะไม่ได้เรียนที่เกียรติกายแต่ไปๆมาๆได้เรียนที่ศูนย์เกียรติกายเหมือนเดิมนะครับปีสองนะครับก็เหมือนเรียนเหมือนปีหนึ่งทุกอย่างเลยก็คือ แทบไม่ต้องพูดเลยเลย แต่ปีสองรู้สึกว่าจะแบบว่าเขาเรียกไงอะเนื้อหาจะต่างจากปีหนึ่งนิดหน่อยเรื่องแบบว่าเขาเรียกไงนะ การทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละมีให้ทำกี่ข้อวะจำไม่ได้ ห้าสิบข้อหรือร้อยข้อหรือเปล่าไม่รู้ตอนก่อนจะจบ ให้ทำนะครับว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่ใครแบบว่าใครทำไม่ผ่านก็แบบไปซ่อมอะไรอย่างงี้นะปีสองก็เหมือนปีหนึ่งเลยนะครับอ๋อแล้วเมื่อกี้ตอนปีหนึ่งไม่ได้เล่าเดี๋ยวมาเล่าตอนปีสองปีสองก็คือมีแบบ ให้เดินจงกรมด้วยนะ ปีหนึ่งก็มีนะแต่ไม่รู้ว่าปีไหนเดินเยอะกว่ารู้สึกว่าปีสองนี่จะเดินจงกรมบ่อย อีเดินจงกรมแบบอะไรนะ ยุบหนอพองหนออะไรเนี่ยให้เดินไปเดินมา นึกว่าแบบเขาเรียกไงมาเข้าวัดหรือเปล่า เดินวนไปวนมาแล้วก็เดินตรง ขึ้นย้อนกลับตรงขึ้นย้อนกลับแต่อันนี้ก็ดีนะเพราะว่าอยู่ในร่มไม่ค่อยโดนแดดก็แบบสบายหน่อย ปีสองก็ประมาณนี้นะก็ไม่ต้องเล่าอะไรมากเพราะปีสองกับปีหนึ่งก็คือแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าหลักสูตรการสอนบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปจากปีหนึ่งนิดหน่อยนะครับมาเข้าสู่ปีสามปีสุดท้ายนะครับ ปีสามนี่เป็นปีที่เขาเรียกว่าหารือโหดที่สุดเลยนะครับ ปีสามนะครับ เรียนที่ศูนย์ใหญ่รดนะครับ ซึ่งการเรียนที่ศูนย์ใหญ่รด ปีสามต่างจากปีหนึ่งกับปีสองมาก เพราะความหนักนี่หนักตั้งแต่ยังไม่ไปฝึกภาคสนามเลยนะ โดยเรียนปีสามนะครับ ก็จะเรียนในสนามโล่งๆใหญ่ๆ แล้วก็จะมีแบบไปฝึกตามฐานต่างๆนะครับ ฐานที่ รดแต่ละฐานเขาแบบเขาเตรียมไว้ว่าต้องไปฝึกฐานนู้นฐานนี้ฐานนี้นะครับ ในแต่ละอาทิตย์ก็คือจะแบ่งฐานไปว่าเรียนฐานไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เริ่มมาโหดตรงไหนรู้ไหม เริ่มมาโหดตรงที่มันมีวิ่งรอบสนามเหมือนตอนที่ทดสอบเลย แต่คือวิ่งแบบ ครูฝึกสั่งแบบสนุกเลยอะ วิ่งรอบไปวิ่งรอบมาวิ่งกันแบบว่าหอบเหงื่อออกไปหมดเลย แล้วหอบไม่พอวิ่งเหงื่อออกหอบไม่พอนะครับ แดดนี่คือแบบแรงแบบเผาไหม้มาก เหงื่อแตกกันใหญ่เลยครับ แล้วต้องตามเวลาด้วยนะ คือถ้าไม่ทันตามเวลานี่คือ สั่งหมอบครับหมอบลุกหมอบลุกหมอบลุกอยู่งั้นแหละครับโหดขึ้นจริงนะครับ ทุกอย่างดีจริงนะครับ โหดมากแบบสุดๆ แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งตอนปีสาม ก็คือกฎทางกระทรวงศึกษาธิการครับ ออกมาว่า ให้นักเรียนรอดอนะครับ แล้วก็ นักเรียนชายทั่วไปส่วนใหญ่ก็คือตามแต่ละโรงเรียนอ่ะจะไว้รองทรงได้อยู่แล้วนะม.ปลาย ส่วนนักเรียนก็ ส่วนตอนนั้นอ่ะ ที่ตอนผมอยู่รอดอปีสามนะ คือม.ต้นอ่ะยังไว้ทรงนักเรียนอยู่แต่ม.ปลายให้ไว้รองทรงได้ เฉพาะคนที่ไม่ได้เรียนรอดอนะ แต่รอดอตอนนั้นอ่ะ ก็ให้ไว้รองทรงได้ ซึ่งไว้รองทรงได้นี่คือแบบว่า อือ นักเรียนรอดอนี่คือชอบกันมากดีกว่าตอนหัวเกรียนเยอะเลย เดี๋ยวจะขึ้นตอน ไว้ผมยาวให้ดูนะครับ เนี่ยรอดอไว้ผมยาว แล้วนี่ก็ ไว้ผมเกรียนนะครับ ข้อดีก็ตรงนี้แหละตอนปีสามปีสุดท้ายก่อนจะจบ ก็คือรอดอไว้ผมยาวได้ ก็รู้สึกแบบ ดีใจมากๆเลยคือแบบไม่ต้องตัดหัวเกรียนสามด้านเหมือนตอนปีสองกับปีหนึ่งมาถึงตอนไปฝึกภาคสนามนะครับ ก็ตอนไปฝึกภาคสนามนะ เขานัดเท่าไหร่นัดขึ้นรถกันตอนเอ้ยไม่ใช่ตีห้านะ ก็รออีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็รถถึงจะออกนะครับ จุดพีคมาอยู่ที่ไปฝึกภาคสนามที่เขาชนไก่นั่นแหละห้าวัน วันที่หนึ่งนะครับ ก็เขาเรียกอะไรอะ แค่เหยียบหญ้าเขาชนไก่นี่ก็คือแบบอยากขึ้นรถกลับบ้านแล้ววันแรกนี่คือแบบว่าน้ำตาซึมเลยร้องไห้อยากกลับบ้าน แล้วก็ผ่านไปวันที่สองวันที่สามสามวันแรกนะครับวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามสามวันนี้นะครับก็ โหดระดับที่ว่า อยากกลับบ้านแล้วอะคือไม่อยากอยู่แล้ว อันนี้ก็คือโหดแล้วนะครับ ส่วนวันพีค ไปอยู่วันที่สี่นะครับวันที่สี่นี่เป็นวันที่แบบ สุดๆอะซึ่งวันที่สี่นี่พีคสุด พีคสุดคืออะไรรู้ไหมเห็นแบบว่าเขาพูดกันตั้งแต่ตอน ก่อนที่จะมาถึงที่เขาชนไก่แล้วนะเขาแบบว่า ถ้าไปถึงที่เขาชนไก่นะครับแล้วไม่เจอจ่านรกครับเหมือนไปไม่ถึงเขาชนไก่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอ จ่านรกไว้ให้ดูนะครับ
ถอดแว่นกูว่ากลัวพวกมึงอะ
เรียนรอดอมาสามปี ปีสามนี่หนักสุด และที่หนักสุดก็คือที่เขาชนไก่นี่แหละครับ วันที่สี่นี่คือแบบว่า โอ้ย แทบร้อง เพราะว่าวันที่สี่นี่ต่างจากการฝึกรอดอมากเลยนะ ฝึกรอดอปกติอ่ะ ก็คือพอจะหนักแล้วใช่ปะของปีสามนะ แต่วันที่สี่เนี่ยเป็นการฝึกที่หนักที่สุดตั้งแต่เคยเรียนรอดอมาเลยนะ คือการฝึกอ่ะเป็นการฝึกแบบแบบทหารเลยอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าทหารอาจจะโหดกว่านี้หรือเปล่า แต่ก็คือวันที่สี่นี่คือแบบจ่านรกเขาบอกว่าฝึกแบบทหารผมก็คิดว่าฝึกแบบทหารจริงๆนะ เพราะมันแบบ หนักมากอะสั่งคานไปคานมาคานไปคานมาก็คือนักเรียนแบบหอบ แดกกันไม่ไหวเลยนะครับ คือแบบว่าฝึกแบบทหารมาก คานแบบคานไกลมากอะคานไปคานกลับคานไปคานกลับคือแบบว่าโอ้โห แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบยิงปืน ปาระเบิด ทำท่าปาเฉยๆนะ แต่ไม่ได้ถือลูกระเบิดไว้ฟึบปาอ๋อแล้วก็ได้ยิงปืนจริงๆนะครับ ยิงปืนจริงแล้วเขาก็จะให้ใส่ที่อุดหูไว้ ฝึกวันที่สี่นี่คือแบบว่า โซมอะ ก็คือแบบมาวันแรกเนี่ยแหละนะ หน้าแบบผ่องใสวิ้งเลย พอไปวันที่สี่มาส่องดูหน้าตัวเองในโทรศัพท์อีกทีคือแบบหน้าหมองมาก ถ่ายวิดีโอก็คือแบบหน้าคล้ำมาก คือแบบว่าตัวด้านในอ่ะมันไม่โดนแดดอยู่แล้ว แต่แขนตรงนี้ก็ดูก็อาจจะคล้ำๆหน่อยนะ ที่ตอนที่ดูในวิดีโอนะ ตัวก็จะแบบว่าผ่องๆขาวๆ แต่หน้ากับคอนี่คือแบบไปแล้วอ่ะ วันที่สี่นะ หลังจากฝึกเสร็จตอนกลับนี่คือแบบอย่างจ้าบเท่มาก ก็คือทุกคนเดินกลับไปที่ค่ายเหมือนเดิมนะครับ เดินกลับไปที่ค่ายเหมือนเดิม แต่จ่านรกไปส่ง ขี่เขาเรียกอะไรนะ ขี่เหมือนขี่ chopper อะขี่นำทางไปฟึบ ไปส่งตรงทางจะกลับค่ายอ่ะ ขี่ไปแบบไอ้นี่เลย แบบเขาเรียกอะไรนะ เหมือนไอ้มดแดงอ่ะซูเปอร์วันอ่ะ เซมาดูช็อกกาจับจัด พอขี่ไปส่งตรงทางด้าน ทางออกเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็กล่าวคำอำลานิดนึงนิดนึงหน่อยๆ แต่ตอนกลับนี่อย่างเท่ ขับมอเตอร์ไซค์ไปแบบปื้น เป็นไอ้มดแดงแบบ Ghost Rider เลย ขับแล้วก็หายไปในหมอกถนนเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้พูดมาเยอะแล้วนะ ก็เดี๋ยวขึ้นวิดีโอไว้ให้ดูของตอนไปฝึกภาคสนามครับ
เฮ้ยจะเจ็บแต่ไม่กล้าโยนตาเท้าจิตตาตาเลยคุณคุณเจ๊ก่อนรอบเลย ไม่ยอมทำตาม อ้าวมาขอท้าจิตว่า แม่ตายทั้งหอถึงหัวหน้าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าใช่นะ ที่ที่คนตั้งนานไม่เจอ คนเดียว เป็นถังใหญ่ๆ
มีจิ้มไหน เนี่ยหน้าหน้าอย่างหน้าอย่างเย็นอ่ะ
เอ้ยกูด้วยกูด้วยกูด้วย
เย็นแบบเย็นไม่ไหวแล้วอ่ะ
พังอะหน้าโคตรพัง
เข้าไปไหน ถ่ายได้ไม่นานหรอก
พิซซ่า
ก็นี่แบตจะหมดแล้ว เยอะเลย
วันไหน
ไฟไม่เหลือแล้วจ้า
เดี๋ยวก็ขึ้นภาพไว้ให้ดูด้วยนะครับฟึบ ภาพแล้วก็วิดีโอที่ไปฝึกภาคสนามตอนปีสามนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาถึงวันสุดท้ายวันที่ห้านะครับ วันนี้ก็เบาหน่อยเพราะวันที่สี่หนักมากวันที่ห้าก็เลยเบาๆไม่มีอะไรมาก ก็วันที่ห้านะ ไปเดินขึ้นเขาตั้งแต่ตอนเช้าตื่นประมาณเท่าไหร่หกโมงได้มั้งหกโมงหรือตีห้าครึ่งนั่นแหละจำไม่ได้แต่ก็คือเช้าอ่ะเดินขึ้นไปถึงภูเขาด้านบนนะครับซึ่งก็สูงอยู่คนไม่เคยเดินขึ้นเขาอ่ะก็คงเหนื่อยแย่แต่ผมเคยเดินขึ้นเขามาก่อนแล้วไงเดินขึ้นเขาที่ไหนที่เขาคิชกูฏตอนไปเที่ยวเมื่อประมาณตอนไหนนะมหนึ่งมสองเคยไปเที่ยวเขาคิชกูฏอยู่ซึ่งก็สูงอยู่ ก็คือสูงกว่าเขาที่เขาชนไก่เดินที่เขาชนไก่มันก็เลยแบบดูแบบชิลๆหน่อยเพราะว่าเขามันสูงน้อยกว่าเขาคิชกูฏไง ก็เลยแบบไม่ได้อะไรมากแล้วมันเป็นเส้นถนนด้วย มันไม่เหมือนเขาคิชกูฏที่ผมไปเที่ยวนะที่ผมไปเที่ยวก็คือแบบมันเดินไปบันได ขึ้นไปแล้วมันก็มีแบบบางทีมันก็เป็นป่าเดินขึ้นไปเลยดอนนี่มันคือแบบมันเป็นถนน เดินวนขึ้นไปวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าคนไม่เคยเดินอ่ะ มันก็จะ เหนื่อยมากแหละก็เข้าใจว่ามันจะเหนื่อยมากๆเลยแต่สำหรับผมก็คือผมเขาเรียกไงอ่ะ เป็นคนแบบ ชอบเดินทางไกลเดินเป็นปกติอะไรอยู่แล้ว ก็คือแบบเหมือนเวลาไปห้องไปห้างอะไรเงี้ย เคยเดินนะจากไหนนะจากเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะเดินไปถึงเยาวราชอ่ะ ซึ่งเดินแบบเรื่อยๆเปื่อยๆ ผมไม่ได้เหนื่อยเลยนะเพราะผมเดินไปประจำอยู่แล้วเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ย จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปเยาวราชซึ่งมันถือว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเดินนะคือคือไกลมากเลยนะเวลาไปเดินรอดอนะมันก็จะแบบเออไม่ได้เหนื่อยมากเพราะชินกับการเดินทางไกลอยู่แล้วนะ ก็คือเดินขึ้นไปถึงยอดเขานะแล้วยอดเขาข้างบนก็เหมือนแบบ ให้ไปรวมตัวกันนิดหน่อย นะครับด้านบนที่ถ่ายด้านบนเขามาให้ดูนะครับฟึบแล้วก็มีวิดีโอที่แบบว่าตอนขึ้นเขาลงเขานะครับเอามาให้ดูฟึบ
แม่งโคตรมืดเลยเหี้ย
วิดีโอที่ถ่ายตอนบนภูเขากับตอน เดินลงเดินขึ้นก็ประมาณนี้นะครับตอนเดินขึ้นอ่ะไปเป็นเท่าไหร่สี่สิบนาทีเกือบห้าสิบนาทีเลยแต่ตอนลงนี่คือแบบยี่สิบนาทีถึงตอนลงนี่คือแบบว่าลงอย่างชิลเลย ลงไวมากคือแบบไม่กินแรงเลยตอนขึ้นนี่คือแบบว่ามันกินแรงมากนะครับหลังจากลงมาจากภูเขาเสร็จนะครับวันที่ห้านะครับ ก็มีไปฝึกอะไรอีกสักอย่างสองอย่างนั่นแหละจำไม่ได้แหละเพราะว่ามันสองปีแล้วลืมแล้ว แล้วหลังจากฝึกไอ้อย่างสองอย่างนั้นเสร็จอะ ก็ไปรวมตัวกันที่ ลานอะไรอะ ลานกลางแดดอะลานใหญ่ๆอะยืนรออยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงรอคนมากล่าวพิธีปิดมั้งโอ้โหขนาดจะกลับบ้านแล้วยังต้องมายืนตากแดดอีกสองชั่วโมงเพื่อรอคนกล่าวพิธีปิดแล้วคือคนกล่าวพิธีปิดก็เขาเรียกไงอะ นั่งรถแอร์มาโอ้ นักเรียนรอดอก็ยืนรอไป ร้อนมาก คนมากล่าวพิธีปิดก็ออกมาจากรถแอร์เย็นฉ่ำไม่มีเหงื่อไหลเลยคนกล่าวพิธีมาถึงนะครับ ก็มากล่าวพิธีปิดนะครับ พูดอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบนาทีได้มั้งเวลาที่นักเรียนรอดอปีสามทุกคนรอคอยก็มาถึงนะครับ กล่าวพิธีปิดจบเสร็จนะครับพอกล่าวพิธี ปิดจบเสร็จทุกคนพร้อมเพรียงกันมากโยนหมวกขึ้นฟ้านะครับ แบบจบแล้วเว้ยจบแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนรอดอดีใจขึ้นรถแอร์จบกลับบ้านนอนหลับฟังเพลงกันชิลมาก แต่มันยังไม่จบเท่านั้นนะครับ เกือบจะสบายก็คือสบายแล้วนั่นแหละหลังจาก นั่งรถแอร์มาถึงกรุงเทพนะครับแล้วก็มาที่ศูนย์รอดอกันอีกนิดนึงนะครับ มาถึงศูนย์รอดออีกนะครับแทนที่จะ ปล่อยนักเรียนกลับบ้านเลยยังไม่ปล่อยครับทุกคนเหมือนแบบเข้าแถวไม่เป็นระเบียบคือแบบเด็กอยากกลับบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหนื่อยมากแล้วมาถึง ทุกคนตามระเบียบพัก แถวตรงตามระเบียบพักอยู่งั้นน่ะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอ่ะเออนั่นแหละแล้วถึงจะปล่อยกลับบ้านกันนะครับ แล้วก็คือแบบก่อนจะปล่อยกลับบ้านนี่คือแบบเหมือนว่ามีคนไม่ทำตามระเบียบก็เลยจะสั่งหมอบโอ้คุณพระนึกว่าจะหมอบนะไม่ได้หมอบก็เขาก็ปล่อยเดินตามแถวตามระเบียบกลับบ้านไป นะครับ แล้วก็จบเสร็จทุกอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมไปเมื่อกี้ พูดถึงตอนเข้าค่ายรอดอปีสามนะครับก็คือเข้าค่ายห้าวันแล้วรอดอปีสองลืมไปนะครับ รอดอปีสองก็เข้าค่ายสามวันเหมือนกันนะครับแต่รอดอปีสองนี่ก็คือเข้าค่ายไม่หนักมากนะครับเข้าค่ายสามวันรอดอปีสองนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากหรอกไม่เหมือนตอนปีสามปีสามนี่ก็คือ หนักมากนะครับต่างกันเยอะเรียนรอดอปีหนึ่งถึงปีสามนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ข้างล่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย